สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาระบายสีต้นคริสต์มาส้กัน
ใช่แล วถูกต้องแนะนำตัวยังน้องอะไรคะ
หนูชื่อน้องออร์แกนค่ะ
อ่าโอเคน้องออแกนทักทายแล้วนะคะ
หนูจะแกะเลย
อ่าแกะเลยเราไปซื้อที่ไหนกันมาบอกสิคะ
ซื้อที่ บี ทู เอ็กซ์
บี ทู เอส โรบินสันใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเด็กๆเขาก็จะชอบการระบายสีเนาะใช่ไหมโอ้ยมีหลายสีเลย
อ่ะ อันนี้ต้นคริสต์มาส
เหมาะกับเทศกาลคริสต์มาสอ่าใช่แล้วค่ะ
เหมือน คริสต์มาส เหมือน น่ากิน
<laughs> มันกินไม่ได้ <laughs> คริสต์มาสเอาตรงไหน
มันไม่มีสีน้ำตาลอ่ะ
เขาผสมได้ไหมล่ะ
ผสมได้
อืม
นี่ อุ้ย เยิ้มเลย
น่ารักเนาะ
หนูจะระบายต้นคริสต์มาสก่อน
อืม
อันนี้หนูจะใช้อันที่เขาแถมมาให้ก่อน
ใช่ว้ายสวยนี่หนูหยิบมาระบายเลยก็ได้ถ้าไม่ถนัดอะค่ะเด็กๆเนาะก็ใช้จินตนาการในการระบายสี
เดี๋ยว หนูต้องระบายรอบๆด้วย แต่ว่าเดี๋ยวหนูระบายข้างหน้าก่อน
ใช่ค่ะ แต่คุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้น้องออแกนอยู่ข้างๆนะคะ
อุ้ยสีแห้งไวนะ ดีอ่ะ
อืมสีแห้งไวจริงๆมันต้องผสมน้ำไหมหรือไม่ต้องก็ได้เนาะไม่มันจะได้เข้มข้นใช่ไหม
อันนี้มัน ใช่มั้งนะ
ใช่ป่ะ
เริ่มแห้งแล้ว ไวมากเลย นี่ข้างหน้า
นะ
ได้แล้ว หนูจะผสมสี แต่หนูไม่รู้ว่ามีสีให้ผสมหรือเปล่า แล้วสีอะไรผสมได้สีน้ำตาลนะ
อืม อ้าวเราลืมทำกันบ้านมา
<laughs>
<laughs> อ่านให้แกนว่าสีอะไรอะเดาเดา
สี
สีเหลืองกับสีอะไรวะสีเหลืองกับ
สีเหลืองกับ
ลองเหลืองลองเหลืองกับแดงหรือเหลืองกับน้ำเงินไหม
งั้นหนูลองผสมบนจานก่อน
อ่าเราต้องผสมบนจานก่อน
นี่เอาสีเหลือง
เหลืองลองเหลืองกับแดงไหมและเหลืองกับน้ำเงินหรือเหลืองกับแดงไหม
หนูเอา
ลองดู
แล้วก็
อืมลองเหลืองเหลืองกับ
เปิดฝา
จริงๆเราต้องมีน้ำนะน้ำไว้ล้าง
ใช่ แต่ว่าลืมเอาน้ำมา
ล้างสีใช่เราก็เป็นเป็นคนไม่ทำการบ้านอยู่แล้ว
ใช่หนูได้น้ำมาแล้ว
นี่
เหลือนิดเดียวเลย
เออ ใช่ใช้พอดีเลยจังหวะ
เดี๋ยว หนูเอาสี
เจอขวดน้ำพอดี
ผสมแดงก่อนนะ
อืมหนูต้องใช้น้ำหยดมันด้วยนะคะเราถึงจะสีแดงกับสีอะไรสีเหลือง
โอเค เฮ้ยอันนี้เหมือนจะน้ำตาลนะ
อ่ะหนูก็น่าจะแดงกับเหลืองมั้งแม่ก็จำไม่ได้
ใช่ใช่แดงกับเหลืองเดี๋ยวล้างไม่ถึงอ่ะ
อืม หนูไม่ต้องหนูหนูหยดหนูหยดดิ
หนู
เออหยด
หนูล้างแปรงก่อน
อืมล้างแป้งแล้วก็น้ำเอาน้ำแบบผสมนิดนึง
เดี๋ยว ล้างแปรงทั้งคู่เลย เอ้ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว
<laughs> จริงๆนะมันต้องเยอะกว่านี้ มันจะได้ล้างเกลี้ยง
โอเค หนูจะเอาอันนี้นี่แหละ เดี๋ยว รีดน้ำก่อน ด้วย หนู หนูจะระบายแล้วนะ
ระบายเลย
หนูระบายบนนี้ดีกว่า เพราะว่า อันนี้มันโดนรองสีไปแล้ว
ใช่
เอ้ย ไม่ได้ ต้องเอาบนนี้ก่อน ก็เอาอันนี้ต่อ
เขาทำปุ่มสีแบบน่าใช้เนาะทำปุ่มสีสวยอะ
ใช่ อุ้ย
ใช้ได้หลายงานเลยนะเนี่ยเนี่ยเหลือเนี่ยใช้ทาได้หลายงานเลย
สีแดงอีกหน่อย นี่ไง สีน้ำตาลแล้ว
อ่าเขาจะได้ผสมสีอะไรกับสีอะไรสีน้ำตาล
หนูเอาสีเขียว สีแดงแล้วก็สีเหลือง เอาสีเขียวนิดเดียวใช่
ผสมกันใช่ไหมอืม แห้งแล้วมั้ง
ได้
ระหว่างรอ
แห้งแล้ว แต่หนูจะระบายนี้ก่อนนี่ไงสีสวย
โอเค สีน้ำตาลเลยใช่น้ำตาลเข้ม
ใช่ น้ำตาลเข้ม สีสวยมากเลย
ใช่ เขาเรียกระบายถ่านมัน
จะระบายตรงนี้ด้วย
อืมระบายตูด
แต่สีมันแห้งไว เพราะมันไม่ใช่จานสี
นี่เราซื้อมาเราไม่ได้บอกราคาเลยนะเนี่ยราคาเท่าไหร่นะแกนห้าสิบเก้าไหม
ใช่ ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าบาทนะคะที่โรบินสัน บี ทู เอส
บี ทู เอส
ใช่ จริงๆเขามีหลายแบบเนาะมีธีมฮาโลวีนก็มีแต่
อ่า นี่
อ่า น่ารัก
เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียด เพราะว่าตอนนี้สีแห้ง
อ่ะโอเค
แล้วหนูก็จะ ล้างแปรง นี่ แล้วหนูก็จะเอาสีแดงมาระบายตรงนี้
อืม
นี่ เอาสีแดงมาระบายรอบๆ ไม่ใช่สิ ระบายแบบเนี้ย
อ่า
เออไม่รู้
อ๋อ ระบายเป็นขอบขั้น ใช่ไหม
เนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้วว้าว แจ่มเลย
แต่มันระบายทับไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
เป็นต้นคริสต์มาส
นี่
อ่า
แต่หนูต้องเก็บรายละเอียดหน่อยจะเป็นอะไรนะ
ใช่ต้อง
สีอะไร
ใช่
เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดระบายก่อน
ชอบแผงสีน่ารักเรียงกันเป็นตับเลย
หนูเคยใช้อย่างนี้อยู่นะ แต่ว่ามันเป็นอีกแบบนึงที่มันต้องผสมน้ำเพราะมันแห้งมาก แต่อันนี้คือดีมากเพราะว่าเขาผสม ไม่ใช่ผสมสิ แบบมันเป็นน้ำมาให้เลยอ่ะ นี่ได้แล้วฝั่งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียด
ระวังเปื้อนนะ
ก่อน เปื้อนไปแล้ว
วาย
เก็บรายละเอียดตรงที่เป็นสีขาว
ใช่ตรงที่มันเป็นรูสีขาว คุณแม่คอยให้กำลังใจนะคะให้น้องทำเองฝึกทำเอง
นี่ เก็บรายละเอียดแล้วรอแค่แห้ง แล้วก็มาทำด้านต่อไปก่อน นี่
แล้วทีนี้เราก็ค่อยวางทับทำแล้วด้านหลังต่อ
ใช่
เพราะว่าข้างหน้าเราแห้งแล้ว
นี่อีกฝั่งหนึ่ง
ว้าว
อันนี้แทบไม่ต้องเก็บรายละเอียดเลยอะ
ใช่
แค่รอให้มันแห้งอย่างเดียว
แล้วก็คว่ำหน้าได้ไหมคว่ำคว่ำแล้วก็ระบายระบายข้างหลัง
คว่ำได้เพราะมันแห้งแล้ว
เพราะข้างหน้ามันแห้งแล้ว
นี่หนูคว่ำอย่างนี้เลย
เออ
ก็จะมาระบายข้างหลังก่อน
เหมือนปาดหน้าเค้กเลย
เออใช่ใช่
นะ ถ้าฝืดเติมน้ำอีกนิดนึงก็ได้นะ
โอเค อันนี้ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ นี่ด้านหลัง แต่ด้านหน้าเล็กไปหน่อยเดี๋ยวค่อยเติมด้านหน้า ดูสิเปื้อนอะไรไม่รู้เลยอ่ะ อืม แล้วก็เดี๋ยวทำตรงนี้ เอ้ย ตัวนึงทำตรงนี้ ไม่ได้ระบายตรงนี้เลย นี่ระบายตรงนี้ก่อน
ใช่แล้ว
สีเขียวจะหมดแล้ว นี่ นี่ตรงนี้เสร็จแล้ว
ว้าว
นี่มองเห็นไหมอ่ะ เห็นด้านหนึ่ง แล้วก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วหนูระบายอันนี้เป็นสีน้ำตาลก่อน แต่ว่า
ต้องรอมันแห้งใช่ไหม
อ้ายตรงนี้สีหลุด เฮ้ย เมื่อกี้พอเมื่อกี้หนูทำอย่างนี้
ใช่ใช่สีหลุดเลย
โอเค ระบายแล้ว แล้วก็จะคว่ำเหมือนเดิม จึ๊บ
แล้วก็ระบายฐาน
แล้วก็ระบายตรงนี้ค่ะ
ต้นลำต้นลำต้น
ใช่ โอเค แล้วหนูก็จะทำสีน้ำตาล
โอเค
รอบนี้ได้สีน้ำตาลไวมาก เพราะเริ่มรู้แล้วว่ามันผสมยังไง
ใช่
เฮ้ยแห้งยังอ่ะ อุ้ย เฮ้ยแห้งยัง เอ้ย สีหลุดอีกแล้วอ่ะ เออ ทำยังไงดี หนูจะ ไม่เป็นไร มือปื้นก็ไม่เป็นไร ก็จะ เอ้ย สีน้ำตาลกลายเป็นสีเขียวอ่ะ นี่ทุกคน แห้งแล้ว
เป่านะเป่าจนแห้งใช่ไหม
ใช่ <laughs> แต่ก็ยังไม่แห้งสนิทเท่าไหร่ แต่ก็แห้งแล้วแหละ
เริ่มเละค่ะทุกคน
ดูสิ คริสต์มาสเละ มือก็เละ
โต๊ะก็เละ <laughs> เละทุกอย่าง
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ใช่